สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะในวันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเริ่มต้นเรียนในบทที่สองทศนิยม หัวข้อที่จะเรียนในวันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรากันก่อนนะคะ หนึ่งนะคะเข้าใจหลักการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม สอง เข้าใจหลักการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน สาม นะคะ เขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมได้ สี่ เขียนทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้ และ ห้า รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นั่นก็คือการส่งงานของเรานั่นเองนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมนั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขียนได้อย่างไร ตัวแรกถ้าตัวส่วนเป็น สิบ จะสามารถเขียนเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย จะสามารถเขียนทศนิยมได้ สองตำแหน่ง และถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน จะสามารถเขียนทศนิยมได้เป็นทศนิยม สามตำแหน่งค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ รูปบนหน้าจอนี้คือรูปภาพที่แบ่งออกเป็น สิบ ส่วนเท่าๆกัน แต่ระบายสีไปแค่ สี่ ส่วนนะคะ ดังนั้นเขียนแทนเศษส่วนได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบค่ะ และสามารถเขียนแทนทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ แบ่งออกเป็น สิบ ส่วนเช่นกัน แต่ระบายสีเพียง หก ส่วน สามารถเขียนแทนเศษส่วนได้เป็นเศษหกส่วนสิบ และเขียนแทนทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดหก ค่ะ ส่วนรูปที่สามนี้นะคะ คือรูปภาพที่แบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกัน เราจะเรียกเขาว่าตารางร้อยนะคะ ตารางร้อยนี้ระบายสีไป ห้าสิบสอง ส่วน ดังนั้นเขียนแทนเศษส่วนได้เป็นเศษ ห้าสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย และเขียนแทนทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดห้าสอง ค่ะ มาถึงตัวอย่างที่สามของเรานะคะ คือตัวอย่างที่เป็นตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ ดูตารางร้อยของเราดีๆค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตาราง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้ารูปที่ระบายสีเต็มทั้ง หนึ่งร้อย ส่วน และรูปที่สิบนะคะ ระบายสีไป ห้าสิบสี่ ส่วนค่ะ ดังนั้นเขียนแทนเศษส่วนได้เป็นเศษ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน และเขียนแทนทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดเก้าห้าสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองมาตอบคำถามต่อไปนี้กันดูค่ะ นั่นก็คือการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ค่ะ เศษหกสิบสามส่วน หนึ่งพัน ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หกสาม ค่ะ เศษเจ็ดส่วนสิบ เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ เศษหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยเป็น ศูนย์จุดหกสี่ ค่ะ เศษสิบสี่ส่วนสิบ เป็น หนึ่งจุดสี่ ค่ะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งพันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ เศษสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด ค่ะ และเศษสิบแปดส่วนสิบเป็น หนึ่งจุดแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เป็น สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมค่ะ วิธีการนะคะ อันดับแรกเราจะต้องหาตัวประกอบของจำนวน สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน จากนั้นทำให้ตัวส่วนเป็น สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะคะ ด้วยการหาตัวประกอบการคูณค่ะ และ สาม คูณทั้งตัวเศษและส่วนด้วยจำนวนเต็มเดียวกัน สุดท้ายก็เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมค่ะ เรามาดูตัวประกอบกันก่อนนะคะว่า สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นั้นมีตัวประกอบอะไรบ้างค่ะ ซึ่งตัวประกอบมันก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนั่นเองนะคะ ในส่วนของ สิบ ค่ะ มีตัวประกอบอยู่เพียงแค่สี่ตัวค่ะ นั่นคือ หนึ่ง สอง ห้า และ สิบ ค่ะ หนึ่งร้อย ค่ะ มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย ค่ะ สุดท้ายค่ะ หนึ่งพัน มีตัวประกอบเยอะที่สุดค่ะ คือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะ จำตัวประกอบเหล่านี้ดีๆนะคะ มาสู่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ในการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เป็น สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมนั้น สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ พิจารณาเศษสองส่วนห้า สังเกตว่าตัวส่วนของเราคือเลขห้านะคะ ซึ่งห้าเนี่ยเป็นตัวประกอบของสิบค่ะ ดังนั้นเราเอาสิบตั้งหารด้วยห้าค่ะ จะมีค่าเท่ากับสอง เมื่อได้สองแล้วนะคะ เราจะนำเขามาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ สังเกตตรงนี้ค่ะ อ่า เศษสองส่วนห้านะคะ คูณด้วยเศษสองส่วนสาม เศษสองส่วนสองนะคะ ตรงนี้นะคะ จะได้เป็นการคูณเศษส่วนก็คือนำตัวเศษคูณตัวเศษค่ะ สองคูณสองเป็นสี่ค่ะ ส่วนคูณส่วนค่ะ ห้าคูณสองเป็นสิบค่ะ โอเค ได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบตรงนี้ สังเกตว่าเมื่อตัวส่วนเป็นสิบ เราจะสามารถทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ อ่า เมื่อได้ส่วนเป็นสิบแล้วก็เขียนให้เป็นทศนิยมได้เลย นั่นคือ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ มาดูที่ตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษหกส่วนแปด เศษหกส่วนแปด จำได้ไหมเอ่ยว่าแปด เป็นตัวประกอบของจำนวนใด แปด เป็นตัวประกอบของ หนึ่งพัน นะคะ ดังนั้นเรานำ หนึ่งพัน ตั้งค่ะ แล้วหารด้วย แปด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมายความว่าต้องนำเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ อ่า จะได้เป็นเศษหกส่วนแปด คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้นะคะ ผลคูณของเราค่ะได้ออกมาเป็นเศษ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน หนึ่งพัน เมื่ออยู่ในรูปของตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ ดังนั้นจัดการเขียนในรูปทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สามนะคะ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้าค่ะ สังเกตตัวส่วน ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกเอาตัวที่น้อยกว่ามาใช้นะคะ จะได้หาค่าได้ง่ายค่ะ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อย ดังนั้นเราเอา หนึ่งร้อย ตั้งค่ะ หนึ่งร้อย ตั้งหารด้วย ยี่สิบห้า ผลคำตอบได้เท่ากับ สี่ นั่นเอง จากนั้นค่ะเราจะนำ สี่ มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ จะได้เป็นเศษ สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า คูณด้วยเศษ สี่ ส่วน สี่ จากนั้นจับเศษคูณเศษค่ะ จับส่วนคูณส่วนค่ะ จะได้คำตอบเป็นเศษ สี่สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย เหมือนเดิมค่ะ เมื่อตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย สามารถทำให้อยู่ได้ในรูปทศนิยมได้ง่ายขึ้น ดังนั้นตอบได้เลยค่ะ คำตอบคือ ศูนย์จุดสี่แปด ค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายของเราเขาจะอยู่ในรูปของจำนวนคละค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ จำนวนคละเราก็พิจารณาจากตัวส่วนตัวเดิม อ่า นั่นคือเลขห้า เลขห้านะคะ เป็นตัวประกอบของ สิบ สิบ หารห้า เท่ากับสอง ได้แล้วนะคะ ตัวที่จะมาคูณนั่นคือสองนั่นเอง แต่ว่ามันจะต่างกันตรงนี้ค่ะ คือถ้าเป็นจำนวนคละให้เราเติมเครื่องหมายบวกใส่ระหว่างจำนวนเต็มและเศษส่วนก่อนนะคะ จะได้เป็น สอง บวกเศษสี่ส่วนห้าค่ะ จากนั้นค่อยนำผลหารเมื่อสักครู่นะคะ มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ จะได้เป็น สอง บวกเศษสี่ส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คูณออกมาได้เลยค่ะ เป็น สอง บวก เศษ แปด ส่วน สิบ ค่ะ จากนั้นสังเกตดูค่ะว่าตัวส่วนด้านหลังเนี่ยเขามีส่วนเป็น สิบ แล้ว เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจัดการเปลี่ยนเขาให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เลย จะกลายเป็น สอง บวก ศูนย์จุดแปด ซึ่งมีค่าเท่ากับ สองจุดแปด นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในการเรียนเรื่องทศนิยมวันนี้ เรามีงานนะคะทั้งหมด แปด ข้อนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำอย่างละเอียดลงในสมุดตนเอง แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่ง ข้อสำคัญคือนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและห้องเรียนของตนเองให้ชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ